ส่วน
ครับ แล้วก็อ่าทีมออเดอร์ให้หน่อยบ้านสิงห์ ไม่บ้านสิงห์ลืมที่ โอ้วันนี้ลืมลืมลืมสากครับ
เลือก
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเกือบพันแล้วลูก ครับ
ไม่มีสาก
อุ้ยเกือบตาย
พิธีกรอันตาหวานนี่นะฮะ
อ่า
คนมองนะวันนี้ต้องยอมรับว่าเราโดนมอง
โอ้โห วันนี้เราโดนมองจริงๆครับ
คือแบบ
ผมผมบอกธงแล้วว่า จำชื่อ
แต่แก๊งปวดตับ
พอตัดไว้
ก็มา
อ่า
นุก
โอเคนะครับผมขออนุญาต
นุกอนุโมทนาบุญคนอยู่ในไลฟ์สด
ไว้เพียง นอกจากนี้คือเสียงสดๆนะครับผม
พันคนลูก ครับ บอกรักนุกเขาบอกบอกว่าให้บอกแม่หน่อยบอกรักนุกแล้วก็อนุโมทนาบุญนะลูกนะบอกรักนุกให้แล้วนะคะทุกคน อ่ารักนุกรักนุกค่ะบอกรักนุกให้แล้ว
ไปนะไปนะยี่สิบเก้านะ จองตั๋วเครื่องบินไว้แล้วล่ะแต่ว่านัดกับพี่จองตั๋วเครื่องบินทั้งไปทั้งกลับแล้วแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกันอีกทีนึงเออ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 
อ่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปส่งน้อง น้องหลินกลับไหมลูก
เดี๋ยวกลับพรุ่งนี้เช้าค่ะ
โอเค บอสสิงบอสสิงบอสสิง โอ้โห พี่หนูไม่สวยก็จับหนูด้วย มื่นตาแน่มื่นตาแน่
พี่สิงห์หนูขอถ่ายรูปหน่อย สี่งานหนูไม่ได้อะไรเลย หนูก็มาตลอดแต่หนูไม่เคยกลัว
ไม่ใช่ว่ายังแต่แต่แจกแต่แต่แจกเสือแต่ยังบ่ได้น้ำเขาอยู่โอ้ยมึงกูด่ามาตายลูก
พี่เอเมา
เจลเจลเป็นไงบ้างเจล
เจลมีมีเสาหลักอยู่ครับแม่
เขาถ่ายวิดีโอเต็มเลย
โอเค
มีตัวช่วยไหม โอเค
น้องถ่ายรูปกับคุณแอลค่ะ
เดี๋ยวเขาทีเลย ล้มนะระวังล้มนะ เอาเอาเอาจับยืนเหมือนเดิมยืนเหมือนเดิมเออยืนไว้
น่ารักจริงๆเลย
ระวังล้มจับไป จับเสาอยู่ยังอยู่ไหมอ่ะยังอยู่ดีปะ
แถวไหนพี่สิงห์พี่แถว ถ่ายกับเขาหน่อยลูก
ก็ยังไม่มีรูปกับเขาสิ เอาสิไปกะไปเนี่ย ทุกคนแม่นายขอถ่ายรูปกับน้องหน่อยน้องปายแม่ขอถ่ายรูปกับน้องปายหน่อยลูก รักน้องปาย
ไม่รู้กล้องไหน
ไปดูแลตัวเองดีๆนะลูก
แม่ถ่ายรูปแม่
แม่แม่แม่เป็นวิดีโอลูกแม่ไลฟ์สดค่ะ เอาเอาให้อันนี้สิ ปายน่ารักมากค่ะปายน่ารักมากค่ะทุกคน ปายน่ารักมากค่ะพี่อิ๋วก็ดูแลน้องปายอย่างใกล้ชิดเลย โอ้ย เราบอกเคยดิ เหมือนเดิมไหมเนี่ยเหมือนเดิมไหมเนี่ยเหมือนเดิมไหมเนี่ย ใช่ทุกคนแม่หน่อยบอกรักปายให้แล้วบอกรักนุกให้แล้วนะทุกคนนะ ใช่น่ารักมากนู่นน่ารักมากนู่นนู่น
พี่หน่อยสวัสดีครับพี่หน่อย
พัน พันเอ็ดพันเอ็ดค่ะพันเอ็ด
โอ้พี่หน่อยไลฟ์ที่ต่อขอบคุณครับ
ใช่ใช่
ก็ตอนนี้จบไปแล้วนะ อี พีสี่ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามมาสิงแล้วก็
จ้า
TikTok พี่หน่อยด้วยนะครับก็วันนี้ก็เป็นอีก
จ้า
อี พี หนึ่งที่ประทับใจนะครับวันนี้ไปที่วัดเอ่อวัดพระพุทธบาทนะครับวันนี้พี่สิงห์อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะโดน เอฟ ซี มอม
แต่มันเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากเลยค่ะ
ขอบคุณ อ่าใช่ใช่ครับประทับใจมากวันนี้ผมก็ถือว่าประทับใจ
ก็ใช่ใช่ คือพี่หน่อยมา อี พี หนึ่งกับ อี พี สี่
รู้สึกว่า เอฟ ซี แบบเอ้ยสู้ไปกับเราอ่ะแล้วเขาแบบเดินขึ้นไปกับเราอะไร
ใช่ ใช่แต่พี่หน่อยไม่ได้คืนหรอก
ไม่เป็นไรไม่
แต่ว่าอันตั้งแต่ อี พี ใดเป็นต้นมา
เออ
ซิดนี่วังสองร้อยพุ่นละพี่หน่อยนะบ่ได้ยังจักเม็ดเลย
เอออันนี้อันนี้เอฟซี ตัวยงเอฟ ซี ตัวยงพี่หน่อยนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รักรักรักค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับพี่หน่อยครับ
มืออื่นเดี๋ยวสิไปอัน
โอเค
ขอพรเพิ่นจาก
เสียงได้เจอเด็กๆแล้วค่ะมาจากชัยภูมิ
สวัสดีค่ะน้องแอน
พี่นอน
อ้าวมาไม่ทันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นอนเลยกลับ เดินทาง
น้องปายอยู่นู่นค่ะเดี๋ยวให้ให้ดูน้องปาย นี่ นี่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 อ่ะ ทุกคนดูน้องปาย ปายน่ารักมากค่ะ
โอเคโอเคคนอื่นจะได้ถ่ายต่อ
อ่ะไปก็ ใช่ ใช่น่ารักมากค่ะทุกคนแล้วก็เหมือนกับว่า ก็ แล้วก็มาดูมาดูน้องต่อแล้วกัน แม่หน่อยไลฟ์สด แม่หน่อยไลฟ์สดแล้วแม่ก็สั่น น้องปายหล่อมากวันนี้น้องปายบอกน้องปายบอกแม่หน่อยว่าวันนี้ผมเป็นกำนัน น้องปายบอกว่าผมเป็นกำนัน
ตอนมากับตอนกลับ
คุณออนพันเอ็ดพันเอ็ด
สวัสดีค่ะ ทุกคนหนึ่งพันเดี๋ยวนะคะเราต้องดูก่อนว่า
หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันเอ็ดค่ะพันเอ็ด
หนึ่งพันหนึ่งร้อยคนนะคะ
เออ
สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ไหวไหมคะนะ ก็มันไม่มันพูดไม่ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ
คุณออนเขาสวยขึ้นมากเลยค่ะทุกคน
ต้องถามพี่หน่อยนะคะ ว่าไหวไหมนะคะ
เป็นเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากเลยเออยอดผาบ๊ายบายลูก
ก็ ยอดดูแลแม่ด้วยนะลูก
ยอดผาอุ้ยเก่งจังเลยลูกเห็นไหมยอดผาเห็นไหม
ส่งจุ๊บยังไงส่งจุ๊บ เอาตรงๆนะคะว่าพิมพ์อะไรมาก็ไม่เห็น
แม่ออนไม่เหมือนเดิมน่ารักแม่ออนแม่ออนเปลี่ยนไปแม่ออนไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้นะคะมีสองอันนะคะโทรศัพท์พี่หน่อยมีสองเครื่องนะคะ
แต่แต่แต่แม่หน่อย confirm ว่าคุณออนสวยขึ้นมากค่ะคุณออนสวยขึ้นมากน่ารักที่สุดเลยคุณน่ะ
ขอบคุณนะคะ
น่ามีหลีเด้
อ๋อมันไม่เห็นแล้วมันเห็นสองจอแล้วค่ะพี่หน่อยตอนนี้
ป่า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 อ่ะทุกคนแม่หน่อยให้ดูให้ดูน้องปายนะ ใครสะดวกอัดก็อัดให้ด้วยนะคะ ใครสะดวกอัดก็อัดให้ด้วยนะคะ
หนูขอน้องถ่ายรูปกับพี่
ได้ได้ลูกอ่ะ